พอขี้โมผือลา จ้าในขี้โมจ้ากี่ลองกันด้วย
ขี้หมู โอ้ขี้หมู มันขี้หมู
ขี้โมก็เผื่อจ้าขี้ลองหมด พอไม่ได้จึงขี้ลองโย่หมด
ไม่จับบนขี้หมู
เอาแต่ว่าพอเดี๋ยวผมไอ้เขียนไม่ลาไอ้เขียนไม่ช่วย พูดด้วยห้าสิบสามแรงด้วย
ห้าสิบสาม
อ่าไม่ช่วยนั่นเขียนไหม เอาเขียนไหมไม่ช่วยเอาไหม เอา หากหลักให้ได้เนอะเอากลับไป หลักไม่จงไม่ช่วยไม่อายเอา เจ้าเกินไม่เป็นไรเอาเราบอกแล้วเอา